จักรยานมือสองเชอรี่ไปซื้อมา จะหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะปั่นจักรยานทัวร์นะคะ จักรยานอันเก่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เราก็โละไปแล้ว จักรยานดีมาก เราไม่ต้องซื้อมือหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไปซื้อมือหนึ่งก็ห้าร้อยกว่ายูโรเนาะ ก็ราคาจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เราได้ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตะกร้า ตะกร้าซื้อของ คือดีมากๆเลย ถอดออกก็ได้ถ้าจะเอาลูกมานั่งนะคะ อันนี้สีก็จะแบบผู้หญิงแต่ไม่ผู้หญิงจ๋า คือแบบดีมากเลยอะ เจ้าของจักรยานเขายังไม่ได้ทำความสะอาดเยอะนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ก็จะมาทำความสะอาดรถจักรยานนะคะ ให้มันดูใหม่เนาะ ไอ้ขาขาเขาเรียกอะไรขาตั้งรถนะคะ เขาซื้อให้อย่างดีเลย สามารถเลื่อน สามารถเลื่อนได้ด้วย โอ้ย เลื่อนยังไงอ่ะส่งกดนะคะ เขาให้กดเลื่อนได้ด้วย เราจะตั้งหรือตั้งยังไง คือขาขาตั้งจักรยานใหญ่มากนะคะ เขาซื้อมาอย่างดี เราก็ซื้อจักรยานได้มาแบบถูกใจมาก ราคาแบบไม่ได้แพงนะคะ จักรยานทองคำ <laughs> สำหรับเราปั่นเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเชอรี่จะมาโชว์ อีกรอบนึงนะคะ
Dann fahr mal kurz. Fahr mal kurz eine Runde.
โอเค สามีบอกว่าให้ปั่นก่อนนะคะหน้าตาไม่ได้ทาแบบนี้นะคะ วันนี้รีบไปซื้อจักรยานนะคะ กลัวเขาจะมาซื้อไปก่อน อ่า ปั่นดีมากนะคะทุกคน คุ้มค่ากับราคาที่เสียเงินไปนะคะ คือแบบเลิศมาก จักรยานมือสองมันก็ดูใหม่อยู่นะคะทุกคน ราคาแบบ สองร้อยสามสิบ ยูโรเนาะ เพราะว่าคือไฟตรงเนี้ยมันแตกไปนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาก็เลยลดราคาให้นะคะ เผื่อเราอยากจะไปซื้อไฟท้ายมาใส่ใหม่ก็ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก เขาลดให้ ยี่สิบ ยูโรเป็นค่าไปซื้อไฟท้ายมาใส่นะคะ อีกอย่างหนึ่งตัวกระดิ่งข้าง ข้างบนนะคะ เราก็ต้องซื้อเหมือนกัน เดี๋ยวเชอรี่จะมาทำความสะอาดจักรยานนะคะ แปรงขัดจักรยาน ใหญ่มาก มาขัดจักรยานท่ามกลางแบบอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะวันนี้ ฝนลม วันหยุดเยอรมันเนาะ เราจะมาขัดให้มันดูแบบใหม่เอี่ยมนะคะ ใหม่เราแต่เก่าเขานะคะ เก่าเขาแต่ใหม่เรา ยังไง วันนี้วันหยุดเยอรมันนะคะ Pfingstmontag เชอรี่กับคุณสามีก็นะ ได้จักรยานมือสองมา ของสามีเชอรี่ก็จะไปซื้อเหมือนกันนะคะ จักรยาน แต่ไอตัวที่ชอบเขามีนัดลูกค้ารายอื่น พอดีเราไม่ว่างที่จะไปดูนะคะ เพราะว่าสามีรีบไปดูจักรยานให้เชอรี่ เพราะว่ากลัวเมียจะไม่ได้จักรยานนะคะ เมียแบบไม่ได้รีบอะไร แต่สามีอยากให้เราไปซื้อจักรยาน ก็แบบไปวันหยุด แต่อากาศวันนี้ไม่ค่อยจะดีเลย เดี๋ยวเชอรี่ขัดเสร็จจะมาโชว์จักรยานอีกครั้งนะคะว่ามันจะดูแบบใหม่แค่ไหนเนาะ จักรยานที่นี่มันแบบว่าเป็นมือสองแต่ว่าแบบอย่างดีนะคะ เราก็เลือกเอาในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าเราจะซื้อแบบไหนถูกใจแบบไหนเนาะ เพราะว่าราคาที่นี่มันมีหลายราคานะคะ เชอรี่ก็จะซื้อที่แบบว่า อ่า เขาเรียกอะไร ยี่ห้อที่มันโอเคของเยอรมัน แล้วก็ราคาเราก็ตั้งงบเอาไว้นะคะ เพราะว่าเชอรี่ตั้งงบไว้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ยูโรนะคะ ประมาณ แต่ทีนี้ราคาจักรยานตัวเนี้ย เชอรี่ได้มาที่ราคา สองร้อยสามสิบ ยูโร คือแบบดีมากเลยอะ ดีใจมากๆเลยได้จักรยาน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะมาอวดจักรยานมือสองแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันจักรยานนี่คือแบบว่าทุกคนชอบมาก จักรยานต้องรักษาดีๆนะคะ ไม่งั้นจะโดนขโมย ที่เยอรมันคนเขาชอบขโมยจักรยานกันนะคะ แต่ที่เมืองไทยเราเขาชอบขโมยรถยนต์ เพราะฉะนั้นของเยอรมันเนี่ยจักรยานเป็นอะไรที่แบบว่าต้องแบบ รักษาดีๆ เวลาจอดหรือเวลาเอาไปไว้ที่ไหนจะต้องล็อกกุญแจอย่างดี เพราะว่าถ้าอยู่เมืองใหญ่ๆ บางทีเบาะนะคะ เบาะ เบาะตรงเนี้ยเบาะรถนะคะ เขาก็ขโมยถอดไปขายได้ บางคนถึงขนาดจะต้องเอากุญแจมาล็อกเบาะกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวในวันหยุด Pfingstmontag ของเยอรมันนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย